คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ มารดาของบอย ปกรณ์ เสียชีวิตอย่างสงบ วงการบันเทิงไทยต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้ง เมื่อคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ มารดาของนักแสดงชื่อดังบอย ปกรณ์ ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ โดยยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด พิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร และกำหนดพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 บอย ปกรณ์ และครอบครัวฉัตรบริรักษ์จะออกมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตในภายหลัง ประวัติคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ เป็นมารดาของบอย ปกรณ์ หน่อง ธนาภัทร และน้องวันใหม่ ซึ่งเป็นสมาชิกครอบครัวฉัตรบริรักษ์ที่เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงไทย คุณแม่งามทิพย์เป็นชาวจังหวัดอ่างทอง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ เธอเป็นผู้หญิงเก่งและเข้มแข็งที่เลี้ยงดูลูกๆอย่างมีวินัยและให้ความรักอย่างเต็มที่ คุณแม่งามทิพย์ยังมีความฝันในการสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อให้ลูกๆได้อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านลาดพร้าว 15 และมีชื่อว่าสตูดิโอคุณแม่ ซึ่งเปิดให้เช่าสำหรับถ่ายทำละครและงานต่างๆ เมื่อปีที่ผ่านมาครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้ฉลองวันเกิดครบรอบ 68 ปีของคุณแม่งามทิพย์อย่างอบอุ่น โดยบอย ปกรณ์และน้องๆ ได้มอบของขวัญและใช้เวลาร่วมกันในวันพิเศษนี้ การจากไปของคุณแม่งามทิพย์ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวฉัตรบริรักษ์และวงการบันเทิงไทย ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวฉัตรบริรักษ์และผู้ที่รักคุณแม่งามทิพย์ทุกท่าน แอดมินขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ